สบายดีพี่น้อง วันนี้แม่กับลูกพาข่อยมาใส่เนาะบัดนี้เนาะ แกยังฟาดมาฮอดพี่บัดนี้
เอามันก็ใกล้ๆกันเลยมาเลยสบายดีพี่น้อง
<laughs> ครับ
มาตลาดนัดแกง
มานครพนมอีกแล้วพี่น้อง
มาหาเบิ่ง เฮ็ดหาเบิ่งวายหาเบิ่งหน่อไม้หาเบิ่ง
อ
หาเบิ่งโคืมไปแกง
ม พี่น้องไป
ของแซ่บ
ตลาดสดเทศบาลตำบลนาแก่เลยพี่น้องอันนี้คือตำบลนาแก่เลยพี่น้องตลาดใหญ่กว้างขวาง ไปย่างเข้าไป มีอะไรครบครัน <laughs> เทียนก็มี
แบบนี้ก็ไม่อยาก
แบตเตอรี่ข่อยกะโอ้ย มันเสื่อมแล้วพี่น้องแบตเตอรี่ก็ได้
ลูกเอาอันเทียนมา
เอามาอยู่เดี๋ยวขึ้นไปรถจังกีสัตว์
เราช่องจบไว้นะคะ
เฮ้ยสตอก็มีสตอว่าหน่วยบางไงเลย
เรียกว่าตลาดนัดแก
ว่าพี่น้อง มีหอดอันอิหยังก่อน ดอกกระเจียว นี่เด้เห็ดอันนั้น
ถุงเท่าไรค่าเฮ็ดเพาะเนี่ย
เห็ดเพาะ
อันนี้โลนึงวะนี่ เออ
เห็ดเพาะ ปลาส้มนัด เออ <laughs>
เนาะสักวันเนาะ ปลาปลา
เลาะซะก่อน ปลา
ปลาปลา
มันยังสวดมันจีดินใส่เฮาพี่น้อง <laughs> ตัวเบริ่มเทิมเลย <laughs> ขอยามันดินใส่ข่อย อะไร
ขึ้นมาดักกันเดียว เก้าบาทจ้า เอาไปลวก
ดอกไก่เกี่ยว
อ่อนอยู่ดอกนะแม่เอาไปเสก ปวด
อืม กิโลเอ็ดปลาขอเบิ่งหน่อยได้ไหม
จ้า
อ่าห้างนิ่มใหญ่อ๋อห้างเผิง ทั้งมดได้ยัง
เนี่ยดอกกระเจียวไปลวก
เออ
แซ่
ดอกไข่เจียวเอาไปกินกับปน
คนไปลวก
<laughs> ไก่เล่ากับพอดีต้มกิน
ในทางสี่สี่
แต่ว่าอยู่เฮียนมาซื้อไว้แล้วพี่น้อง
เห็ดเพาะนี่อ่อนดีบ่ค่ะ รับประกันเลย เป็นเห็ดเพาะหนังบ่ แม่นรับประกันความอ่อนนะ โลเท่าไหร่ โลละ อันนี้ห้าร้อยนี่หกร้อยค่ะ
มันกำลัง ออกอืมมาฮ้อนๆไปมันไปเคี่ยว ไปหอย อ่าเมี่ยงละง่ำนะ
นี่แม่งาม
<laughs> สดๆเลย
อันนี้อันนี้นี่อันนี้ยังเกาะ
มันจะเตาแม่งละง่ำ เพิ่ง
น้ำเธอ
คันคันมีมันจะโตน้อยก็นี่นะแม่เราอันนี้เพิ่ง
เพาะ
มันก็มีมิมมีเพิ่งมีตัวต่อ มีแตนเนาะสัตว์ประเภทนี้เนาะ
หน้าร้อยด้านหลังสองค่ะ
เออ อันนั้นก็แมงแข้งมันมักอยู่น้ำต้นคอตรงนี้นะ
นี่ค่ะ ของกินเยอะแยะเลย
อืมอันนี้แมงยังบุญพี่น้อง
แกงน้อย
เออแมงน้อยอะแมงน้อยพี่น้อง <laughs> แมงน้อย เออครับ แมงน้อยแมงแข้งพี่น้องเออตอนนี้ช่วงนี้อันนี้หลายแล้วเนาะ เริ่มมีแล้ว เห็ดลูกชิ้นแม่เริ่มมีหลายแล้ว <laughs> เห็ดเพาะ คือลูกชิ้นเขาเลยเอิ้นลูกชิ้นพี่น้อง อืมผักหวานคุณยาย เออตาล ก็ต้องปอก อันนี้ก็กินกับข้าวปุ้นข้าว <laughs> ชุดแกงหน่อไม้ เออผักกระแยงแล้วเป็นตาหอมนะของคุณแม่
ของแท้เลยจ้ะ
ของแท้เลยเลยพี่น้อง
ของแท้ของแท้ แท้แน่นอนเลย
<laughs>
เรียกว่าตัวเมีย
โอ้บอกยังไงแล้วของคุณแม่มีชุดครบชุดเลยเนาะ
แม่ค่ะ
ซื้อไปแกงได้เลย อืม อันนี้อยู่ตลาดตำบลหน้าแก่ได้พี่น้องแล้ว นครพนม
ที่ขี้วัวเห็นมัน ที่ที่มันอยู่ในขี้วัวน่ะ
เออ แมงเขาเรียกแมงกดกี <laughs> กดกีขี่บ้านเน่าหน่อยเนาะ
ขี้วัวขี้วัว
<laughs> กดกีขี่งัวขี่ควาย โอ้บักแตงมาเริ่มเบิ่งพี่น้อง <laughs> ผักชะอมตาผักหอมผักอีตูแต่ว่า น่าเห็ดคุณแม่นะคืองามเนาะ
โอเค
อืม ผักอีเลิศ อีเลิศกินกับ ลาบงัว ตลาดเทศบาลตำบลนาแก่ ได้ อืมตลาดขี้นกเรางามมาก <laughs> เบิ่งในเด้อครับ ของหวาน พี่น้อง อ้าพี่น้องผักจะ หน่วยงามไหม
ที่บ้าน
แม่เอาหน่อไม้บ่
ไม่ไปแกง
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทแล้วแม่เนาะ
แล้วบักลายเออ
ได้บักหลาย อืม
คือเขาชอบไปไทยอยู่
<laughs> แม่ค้านอนเลยเนาะ
ร้อยเดียวจ้าพร้อมนะ
อืม เราเมื่อยแล้วก็นอนพี่น้อง
สองร้อยจ้ะ
นั่งนั่งนอนนอน อ้าวเมื่อแม่นเขามารอบมั้งหันเราติเนี่ย
ยัง
โอ้คนละคนละหมองมันวะ <laughs> เออขอบคุณพี่น้อง
เอาหน่อไม้ไปแกงใส่เห็ดเพาะ
เสียงเอียง
ช้อนเท่าไรคะหนูสองร้อยค่ะ
ครับ
อันนี้สองร้อย จ้าเป็นโลก็ห้าร้อยห้าสิบเห็ดเผาะบ้านเราค่ะ
เห็ดเพาะบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
สีแบบนี้นะไม่ใช่เป็นเห็ดเพาะบ้าน
อืม
อ่อนด้วย อ่อนค่ะเห็ดนะ นับเด้
มีหยังคุณแม่ อ๋อ
ก็ไป
บุญบั้งไฟ อ๋อไฟบ้านใดแม่
ค่ะน้องบัว
อ๋อครับครับ
เอาจับไปดูเอาอันโน้น
นี่แม่สิทำบุญนำบ่
แม่
บุญบั้งไฟบ้านใดอยากไปเบิ่งเนี่ยเนาะแม่เนาะ อ่าเถอะ <laughs> ตีกลองมาคักอีเดีย
เยอะ
บ่ไปได้เบิ่งบรรยากาศนี่เดียว
แล้วแต่ศรัทธาเลยเอ้ย มาบักใจได้หน่อไม้ไปแกง
<laughs>
มาลอกข้างเดียว
อันนี้ อันนี้มัน
สิบบาทเนี่ยมั้ง
เอาไปใส่แกงน้ำใหม่เจ้าแม่ คอนซ่อนหอยอีตูนะหอมเลยอันนี้มันผักติ้วของมันอะไร
อีจูก็ห้า ติว
อ๋อ ผักติ้วใส่แกงเห็ดนะแม่นะ
จ้า
อืมซูมือนี่บักฮุงมันมีแต่พันธุ์แบบนี้เนาะแบบเป็น
สิบบาทเลยแม่
เออเป็นจ้อยๆยาวๆแบบนี้เนาะบักฮุงซูมือก็เปลี่ยนไปพี่น้องเลย
เมื่อวานสองวัน
สุดแล้ว อันนี้ก็ แนวเพิ่มความอ้วน <laughs> มันแนวเพิ่มความอ้วน ของหวาน
ห้าสิบบาท
อืมอันนี้งามคักมากของคุณแม่บัดนี้
เอาไปซื้อแล้ว
ป้าเดี๋ยวผมเบิ่งปากคอเลยนะแม่
บ่ซื้อซอยข่อยนะ
อ่าปากคอพี่น้อง
พอมันนุ่นมันนุ่น
ไฟป่า
แซ่บแต่ทำไมอันนี้แกงมันหอม
อ๋อ อันนี้น้องใหม่ยัง
ไม่ไฟป่า ไม่ไฟห้าสิบบาทเออทำไมไฟเกี้ยงไม่ไฟป่า
อ๋อไผ่ปลาไผ่เกียง
เออ ดึงกลับ ดึงตาย
<laughs> ครับครับเสี้ยนหน่อไม้ <laughs> เออเสี้ยนหน่อไม้
เสียน
อันนี้ก็
เอาจะได้ไปงามเด้อ
ดงเห็ด <laughs> ดงเห็ดของคุณแม่แล้วกองยี่บึมเลย หวายพี่น้องเออหวายแล้วเพิ่นปอกให้อย่างดีเลยมึง อันนี้ดงสมป่า <laughs> คนนครพนมเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสดีแม่ค้าในอัธยาศัยดีอีหลีพี่น้องเหมาะแก่การมาเดินเล่นเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสกับเฮาพูดคุยนะนิสัยดีพี่น้องเป็นตลาดหนึ่งหนามากพี่น้องเอ้ยเอาจังไหนครับบัดนี้
หาของน้ำ
หาห้องน้ำอันห้องน้ำไปทางไหนแม่โอ้ยเอ้ยเอออีแม่เราอยากจะน้ำห้องน้ำเราไปไหนก็ได้ <laughs> เออไปเด้อผมยางขาเด้อเออเออเราปอกในงามเนาะมันสดๆเลยนะครับ
เบิ่งผู้ปอกเลยค่ะผู้ปอกเขายังสวยเนาะ
<laughs> เอาพี่น้องเบอร์แม่ค้าคนงามพี่น้องเอาเราสวยอีหลีได้เย่นะ <laughs> ตาดีๆได้เย่ครับเออแม่ค้าก็ยังงามนะอัธยาศัยดีพี่น้องแม่ค้า
บวบก่อนมัน
ตลาดหน้าแก
เลาะไปเลาะมาคนหอดใช้ดอก
มาใส่
ที่หมกบวบ
เอาเขามามองเก่าเลยนี่ก็จำได้
ที่หมก
<laughs> ว่าเขามามองเก่าอีกแล้วพี่น้องเออ
บวบที่บวบ
บวบ
เอาพักเลยพี่แกงทำไมกันเนาะอ่ะกำเท่าไหร่นี่
พักกันพักน้ำ
เอาสองกำอันนี้กินบอกแกงทำไม
กินกินตำหุ่งก็ได้
ผักขะแยงก็มีเด้อผักคะ
นี่เด้เฮ็ดอันเฮ็ดหูหนูนะมันนะ
บ่มันคือเห็ดพอแล้ว
ก็เออมีผักกันนี่เจ้ามาเจ้าคือว่าเอา
ผักขะแยงดมมันกันด้วยวะ
มดนี่ผักอีหยังก็เจ้ามาเจ้ามากัน
อันนี้
เออผักสะแง
เออเอาอันนี้ดีกว่าเงินพอ
พอ อยู่นี่ตลาดเพิ่นเลิกจักโมงแม่
มันจะว่าส่งผู้ส่งคนแบบนี้
โอ้แล้วแต่เนาะ
จ้า
แล้วแต่คนมาเลย
จักบาทคะ
ครับปลาปลาแดกทั้งหน้าเฮาแม่แม่หมอเราไปเข้าห้องน้ำเด้อพี่น้องอ่าโอเคขอบคุณครับ
ยอดอ้อยก็มีแล้วยอดอ้อยบ่คะน่ะงั้นพอแล้วค่ะ
ไปบัดนี้ ไปโอเคอากาศหินบ่
เอาบ่น่ะ
อย่าไปกินกับหยัง
เจะบ่อยากหรอก
มันบ่มีแนวกินครับนะแล้วแต่แม่ครัวอยากได้หยังก็จัดไปนี่แล้วเนี่ยเขาอยากได้แต่ว่ามันแพะแพงเลยเนี่ยพี่น้องเอาไปเผากินแซ่บเลยเนี่ยโอ้แบบแม่แล้วแกะไปให้แล้วก็มี
เอามาหุ้งนะได้ได้เลย
อันนี้แบบแกะเท่าไรแม่เนี่ย
มีร้อยนึงกับห้าสิบ
อ๋อครับครับ
เป็นมัดก็เหมือน
เออพริกสดๆอืม
เจ้าบาทคะ
คงคู่มือนี่ก็เปลี่ยนไปเลยคือบ่เพชรวานน่ะมีแต่หน่วยแบบเป็นจ้อยๆยาวๆแบบนี้เนาะบักฮุงเสมือนเป็นพันธุ์แบบนี้ส่วนมากนั่นไงเนาะเออบ่เป็นหน่วยอุ้มปุ่มคือเฮาตะกี้นะหายากอะเนาะเออส่วนมาก
ค่อยนิยม
เออเขามักแบบนี้เหรอเนาะเออ
มันเป็นมันเป็นควบคุมนะมันเป็นคล้ายๆของบ้านเฮา
เออครับอันนี้พันมาจากภาคกลางหมดแล้วเนาะ ไปโอเคครับ โอเคพี่น้องพ่อกันยี่รถ อันนี้เขาเอิ้นทุ่นเนาะแม่เนาะกินกับส้มตำเนาะเอาเอาเอาหนึ่งเอาซอยแม่แล้วเอาหนึ่งเอาไม่เป็นยังดอกผมใส่นี่เลย เออ ทุ่นพี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นทุ่น ครับครับ แล้วก็มีหอดหยวกกล้วย ผักบุ้งน้ำ อืม นี่เด้ผักอันที่เขาไปกินกับอันน้องอ้อยเมื่อนั้นเด้เขาพัดอยู่ด้วยหัน
เราไป
เอาบ่แม่นอันนี้บ่
นี่ผักหนาม
บ่ <laughs> คือกันไหม
เขาเอิ้นผักเกษตร
เออดี มันก็คือกันแท้
เอาบาทเนี่ยอันนี้ที่นี่ที่เป็นสาว
กำลังจะออกไปก็เห็นแม่แล้วขายทุน สาวมนว่าอยากเอาไปลองกินเบิ่ง เออ
หวานเนาะหวาน
อันบอกขั้นข้อนะแม่เนาะเออโอเคไป